ขณะนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะฮะ เพราะว่าในที่สุดค่าไฟที่จะใช้รอบต่อไปอีก สี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยทำไปทำมาปรากฏว่าเอกชนก็บ่นผิดหวัง แถมประชาชนจะใช้ไฟแพงขึ้นต่อไป เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตรรกะตรงนี้เกิดอะไรกันขึ้นนะครับ คุณอิสเรศรัตนดิลกณภูเก็ตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ออกมาพูดเลยนะครับว่าผิดหวังกับมติคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่า The Regulator ที่ไปเคาะค่าไฟ เอฟ ที งวดใหม่ จะใช้พฤษภาคมถึงสิงหาคม อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย ให้กับภาคประชาชน ในขณะเดียวกันภาคธุรกิจเนี่ยจ่ายไฟฟ้าในอัตราเดียวคือ สี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อหน่วย ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าภาคธุรกิจเอาเข้าจริงๆนะครับ ก็ลดลงแค่ ห้าสิบหก สตางค์ต่อหน่วย แต่ไปขึ้นค่าไฟบ้านพี่น้องประชาชนขึ้นอีก ห้า สตางค์ต่อหน่วย จากเดิมที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ค่าไฟรอบใหม่นี่นะครับ เอกชนยอมรับเลยนะครับว่าไม่ได้ไปช่วยครัวเรือนพี่น้องกันเลยนะฮะทำไมครัวเรือนถึงต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นจากเดิมอีกต่างหาก ทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยนะครับราคาพลังงานของโลกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบก็ต่ำสุดในรอบ สิบห้า เดือน แถมก๊าซ แอล เอ็น จี นะครับแล้วก็ เอ็น จี วี ต่างหากเนี่ยนะครับมีทิศทางจะลงอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ก็เลยส่งคำถามถึงภาครัฐนะครับว่าใช้สมมุติฐานหรือตรรกะอะไรในการคำนวณค่าไฟที่ไม่ตอบโจทย์ แถมที่สำคัญไม่อัปเดตไม่ทันสมัยทำให้คนไทยต้องจ่ายค่าไฟฟ้าสูงเกินจริง แล้วก็เร่งรัดให้มีการรับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนเพิ่มอีกต่างหากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายเทอมของรัฐบาล ทั้งที่ประเทศไทยนั้นยังมีการผลิตของโรงไฟฟ้ามากเกินกว่าความต้องการใช้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และปัญหาเชิงโครงสร้างและนโยบายกลับไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ พร้อมเสนอให้เปลี่ยนค่าการคิด เอฟ ที ในช่วงพลังงานผันผวนจาก สาม งวดต่อปีเป็นงวดละ สี่ เดือน หรือเป็น หก งวดต่อปี หรือทุกๆ สอง เดือน เนื่องจากว่าจะติดตามกับสถานการณ์ได้ดีกว่านะครับ แถมมีความแม่นยำและตอบโจทย์สร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายที่ใช้ไฟในประเทศไทยด้วยนะครับ
Energy ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายลง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ สามารถ save ประหยัดค่าไฟได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่ผมพิสิทธิ์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม เก้า เก้า ห้า แปด แปด นะครับ เป็น Innovation Technology ใหม่นะครับ ติดตั้งง่ายจบภายใน หนึ่ง เดือน สามารถทำ break even ได้ สองถึงสาม ปีไม่เกินนี้ในการลงทุน สวัสดีครับ